กลางมรสุมที่ถาโถม ครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้ยังคงยืนหยัดด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง
ตอนนี้ก็คือมีอาชีพคือทำสลัดโรลค่ะ แม่ก็วิ่งส่งอะค่ะ ทุก เกือบทุกวันนะคะ
ชีวิตที่เคยสงบสุข พลิกผันในพริบตา ครอบครัวไม่เคยลำบาก แต่วันหนึ่งเมื่อเขาตกจากหลังคา ทุกอย่างเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ
มันแอร์มันไม่เย็น เขาก็เรียกไปทำแต่พอปีนขึ้นไปฝนมันตก แล้วมันลื่น ก็ทะลุหลังคามาเลย อยู่โรงพยาบาลไม่อยู่โรงพยาบาลไม่เท่าไหร่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วเราไม่รู้ว่าประกันขาด เราต้องขายของทุกอย่าง
พูดง่ายๆคือเงินเก็บที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหมดไปเลย
ไม่เหลือ หมดเกลี้ยงทุกอย่าง ไม่พอด้วยครับ
จุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญ ทำให้บทบาทจากภรรยาเจ้าของอู่ซ่อมรถ สู่ชีวิตที่ต้องสู้ดิ้นรน ในวันที่ในบ้านไร้แสง กฤษณาต้องกลายเป็นเสาหลักอย่างเต็มตัว เพื่อประคับประคองครอบครัวให้ก้าวต่อไป
คือช่วงเวลานั้นมัน มัน มันแบบ มันสับสนแบบไม่รู้จะทำยังไง แต่เรามานั่งคิดอีกที ถ้าเรามัวแต่มานั่งคิดนั่งท้อ ลูกเราอะจะกินนมยังไง แล้วแฟนเราก็ต้องดิ้นลุกขึ้นมาหางานทำค่ะ ก็คือเป็นแม่บ้านรับจ้างทั่วไปเนี่ยค่ะ
กฤษณารับจ้างงานสารพัด ตั้งแต่รับจ้างรายวัน ไปทำงานแม่บ้านรายเดือน ทำงานจนร่างกายอ่อนล้า แต่เธอยังคงทำต่อ เพราะครอบครัวต้องมีกิน
คือตอนที่แม่ออกงานมาเนี่ยล่าสุดก็คือแบบเข่าหัวเข่าเสื่อมสองข้าง เพราะแม่ทำงานหนักมาเยอะมากใช้การเดิน ก็ทำมาสิบสองปีอะค่ะ แล้วก็ออกมา เหตุผลเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ กระดูกข้อมือหักเนี่ยค่ะ แล้วเราทำงานให้เขาไม่เต็มที่แบบร่างกายเราอะยกไม่สามารถที่จะยกอะไรหนักๆได้ช่วงนั้นนะ
ห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้เป็นเสมือนเกราะป้องกันพายุให้ครอบครัว แต่วันนี้พวกเขากำลังจะสูญเสียที่พักอาศัยแห่งเดียวที่มี เพราะเจ้าของบ้านกำลังประสบปัญหาธุรกิจ และอาจต้องเรียกคืนห้องทุกเมื่อ การย้ายออกหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่รู้จะไปที่ไหน ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น และชีวิตจะยากลำบากกว่าที่เคย
เขาก็มาพูดอยู่อะค่ะ ว่าเขาเกิดปัญหาตรงนี้อยู่นะ
อืม
เราก็รู้แล้วล่ะว่าเอออนาคตต่อไปมันก็คงแบบเราต้องต้องขยับขยายไปหาที่อยู่อะค่ะ
นอกจากความกังวลเรื่องที่อยู่ กฤษณายังต้องต่อสู้กับหนี้สินนอกระบบที่ดอกเบี้ยสูง และสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ขณะที่สามียังต้องพบแพทย์และเสี่ยงติดเชื้อซ้ำ ทุกค่าใช้จ่ายคือบททดสอบใหม่ที่ต้องเผชิญทุกเดือน
สำหรับแม่เยอะมาก คือเราไปกู้หลายเจ้า
ไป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 ใช้วิธีกู้ยังไงอะเราไม่มี
นอกระบบ
เหรอ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ร้อยละยี่สิบบาท ไม่กู้ เราก็แบบว่า มันก็มันต้องใช้อะค่ะ รายได้สำหรับแม่ขายสลัดโล วันละสองร้อยห้าสิบ บางทีก็สามร้อย
เรื่องราวของครอบครัวนี้บอกเราว่าความเข้มแข็งไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่ฟ้าใส แต่มันเติบโตขึ้นในวันที่มรสุมพัดแรง ทั้งธนเดชและกฤษณาเลือกที่จะยืนหยัดลุกขึ้นสู้ แม้ร่างกายจะโรยรา แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยศรัทธาว่าวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อลูกสาว เพื่อบ้านเล็กๆของพวกเขา เพื่อรอยยิ้มที่ยังอยากเห็นในทุกเช้าและทุกเย็น
ท้อไม่ได้ครับ ถ้าท้อเมื่อไหร่เป็นอันว่าจบทันที ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะมันมีอุปสรรคทุกอย่าง เราต้องพยายามฝ่าฟันไปให้ได้พอพอเราฝ่าฟันไปได้ปุ๊บเนี่ย พอเราย้อนกลับมานึกถึงเนี่ย เราจะภูมิใจ
นี่คือพลังของหัวใจแกร่งกลางมรสุมที่ยืนหยัดแม้คลื่นชีวิตจะโหมกระหน่ำ ไม่ว่าอนาคตจะพัดพาไปที่ใด พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ เพราะตราบใดที่หัวใจยังสู้ วันใหม่ที่ดีกว่าวันนี้ย่อมมาถึงเสมอ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา